อันนี้เป็น อี พี สอง ของคอปีนนะคะ เราจะมา ทำ ชิ้นหน้านะคะ อี พี หนึ่งเนี่ยจะเป็นคอปีนชิ้นหลัง ทีนี้อันนี้คือแนวเส้น เราจะต้องปิดเกล็ดอกสอง สองทีตรงนี้ก่อนนะคะ คือจะปิดกี่ทีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าอกเขาใหญ่ไหม ถ้าอกเล็กก็ปิดแค่ทีเดียว แต่ถ้าคนอกน้อยก็ไม่ต้องปิดนะคะ อันนี้อกจริงเขาเนี่ยสามสิบแปดนะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้พี่หงสร้าง สี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง อก สามสิบแปด นะคะ ก็จะปิดสองที แล้วทีนี้ เช่นกันค่ะ จาก อี พี หนึ่ง นะ เนี่ยเราจะวัดคอห่างออกมาจากด้านข้างคอก่อนอย่างนี้นะคะ อันนี้จุดด้านข้างคอวัดออกมาหนึ่งนิ้วกระเบียดนะคะ แล้วเราก็แต่งโค้งหาเส้นต้นคอค่ะ หาแนวต้นคอนะคะ หาจุดโค้งเพื่อที่เรา จะวัดเนี่ยค่ะ ก็จากกลางหน้าวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วครึ่ง นะ โดยประมาณ แล้วจากเส้นคัดทรงนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็ลาก มาหาเส้นคัดทรงตรงนี้ดูแนวว่าเราจะให้เขาเฉียงขนาดไหนนะคะ ทีนี้เฉียงขนาดเนี้ยถึงกำลังจะดี แล้วตรงนี้เราก็แยกขึ้นไปนะคะ จากจุดนี้ก่อนนะคะ จากจุดนี้เนี่ยวัดจากกลางหน้านะคะ วัดกลางหน้าเข้ามานิ้วครึ่ง ไม่ใช่จากเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นคอลึกแล้ว แล้วแต่เราจะตั้งเลยว่าเราจะให้เขาลึกทรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้อยู่ที่เราเลยนะคะ จะให้เขาโค้งหรือจะให้เขาตรง อันนี้แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ ตัวนี้เนี่ย คือคอเขาไม่ได้กว้างมาก พี่หงจะไม่เก็บคอนะ แต่ว่าอกเขาใหญ่ที่จริงตั้งใจจะไม่เก็บ แต่ว่าอกเขาใหญ่มาก อกเขาสามสิบแปดนะคะ ก็จะเก็บนิดนึง เก็บตรงนี้เก็บเล็กๆนะคะ แต่ว่าเก็บแค่นี้ไม่มีผลสะเทือนกับหัวไหล่นะคะ ถ้าอก สามสอง สามสามเนี่ยไม่ต้องไปเก็บนะคะ คืออกจริงนะคะ ไม่ใช่อกที่บวก อกจริง ถ้าสอง สามสอง สามสาม สามสี่ แค่นี้ไม่ต้องบวกละนะคะ อันนี้เขาอกสามสิบแปด พี่หงก็เลยต้อง พี่หงก็เลยต้องเก็บ ไม่ใช่ไม่ต้องบวก พี่หงก็เลยต้องเก็บตรงนี้ เพราะว่าพออกเขาใหญ่ขึ้นเนี่ย เราจะต้องเก็บเพื่อให้อกเขาเด้งขึ้นนะคะ พอเราขีดมาแล้วเนี่ย เราจะปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้แล้วเราก็มาปิดตรงนี้ ปิดคอ นะคะ นิดนึง แล้วก็ปิดเกล็ดตรงนี้ นะคะ ทีนี้คอหน้าเนี่ย พี่หงจะแยกสองที เพราะว่าถ้าแยกทีเดียวคอไม่ตั้งพอนะคะ ตรงนี้เราวัดมานิ้วครึ่ง แล้วเราก็วัดไปอีกนิ้วกระเบียด ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ แค่นิ้วระยะตรงนี้แค่นิ้วกระเบียดก็พอ แล้วเราก็หาแนว แนวที่เราจะแยกต่อนะคะ อันเนี้ย จะขีดมาถึงนี่เลย จะให้สองชิ้นนี้แยกออกจากกัน เพื่อที่จะเสริมแนวต่อได้นะคะ ดังนั้น เขาก็จะมี อันนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สามแบบนี้ ทีนี้เรามาปิดคอซะก่อนนะคะ อันนี้เราปิดแล้วก็จะได้ทรงนี้นะคะ พอปิดแล้ว อันดับแรกเช็คอกกลับมาอย่างเดิมค่ะ อกเนี่ยบวกแล้วให้ได้ สี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ทำกลับมาให้ได้อย่างเดิมค่ะ สี่สิบเอ็ด นิ้วครึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บวกไปครึ่งนิ้ว อกของอกหน้าของพี่หงเนี่ยจะบวกไปครึ่งนิ้วนะคะ ถ้าของเพื่อนไม่ได้บวกก็ก็ไม่ต้องไปบวกนะคะ ทำตามหลักของตัวเองค่ะ คือทำให้อกเขากลับมาตำแหน่งเดิมนะคะ เช็คอีกรอบหนึ่ง ให้ชัวร์ว่าไม่พลาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อ โอเค ทีนี้วัดบาหน้าค่ะ เนี่ยเส้นอกเขาก็จะขยับมาขนาดนี้นะคะ บาหน้าก็จะต้องขยับ บาหน้า สิบสอง นิ้วสามนะคะ วัดบาหน้าใหม่จากจุดเดิมนะคะ วัดบาหน้าใหม่ สิบสอง นิ้วสามก็อยู่ตรงนี้นะคะ วาดโค้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ บานหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยขยื่นเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้เราปิดแค่นิดเดียวนะคะ แล้ว ที่อกขยื่นเนี่ย เพราะว่าเราไปปิดใต้บ่าหน้านะคะ ดังนั้นบ่าหน้าก็จะไม่ขยื่น พี่หงถึงบอกว่าไหล่ไม่ต้องไปปรับนะคะ ไหล่ก็ใช้จุดเดิม ทีนี้ ก็ไปเช็ควงแขนนะคะ เช็ควงแขน แล้วก็ ทำ ปรับวงแขนให้ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เรามาทำคอเสื้อกัน คอตรงนี้ ตรงนี้เขาจะเป็นช่อง เขาจะเป็นช่องเราก็วัด จากจุดกลางหน้าเนี่ยค่ะ วัดมาสัก หนึ่งเซนหรือสามขีดนะคะ วัดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ คอลึก อย่าลึกเกินไปนะคะ แต่ตื้นไปก็ไม่สวยนะคะ แล้วแต่คอของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้ามาตรฐานเนี่ยก็จะเจ็ดนิ้ว แต่ตัวนี้พี่หงจะทำเจ็ดนิ้วครึ่ง เพราะว่าถ้าทำเจ็ดนิ้วเนี่ยเขาจะดู อกเขาใหญ่อะ ถ้า ถ้าตรงนี้ตื้นไปก็จะไม่สวยนะคะ ทีนี้พอเราขีดตรงนี้มาแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ช่วงตรงนี้ มันถี่เกินไปนะคะ ถี่เกินไป เราก็ อ่า เดี๋ยวตรงนี้เราจะให้ต่อกัน คือตรงนี้เขาจะมีการต่อ ต่อ ต่อคัดทรงเพื่อที่จะมีเส้น มีเส้นคิ้วตรงนี้ค่ะ นะคะ ดังนั้นตะเข็บที่หนึ่งเนี่ยก็จะต้องมีการต่อ ก็พี่หงก็จะให้เป็นตรงนี้ นะคะ ให้ตรงนี้ต่อกัน แล้วอาจจะต่อแล้วก็ คือถ้ามีเส้นยาวมาตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่สวยมันถี่ไปนะคะ แต่ว่าสองตรงนี้สองชิ้นเนี้ยยังไงก็จะต้องมีการต่อ ดังนั้น เราก็จะแยกตรงนี้กับตรงนี้ให้ต่อกันนะคะ งงไหม คือถ้าเรามากุ้นตรงนี้มันไม่สวย ดังนั้นพี่หงก็จะมากุ้นตรงนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยพี่หงคิดว่าพี่หงจะให้ชิ้นที่สามแยกออกไป นะคะ เราก็จะมากุ้นแล้วก่อนที่หนึ่งกับสองจะต่อกันเนี่ยเราจะกุ้น ทีนี้มันไม่สวยละ พี่หงก็ต้องปรับ ให้เป็นหนึ่งกับสองเนี่ยต่อกัน แล้วก็มากุ้นชิ้นที่สาม พอกุ้นชิ้นที่สาม พี่หงก็ต้องปรับเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือตำแหน่งของเส้นกุ้นนะคะ เพราะว่าเส้นกุ้นเนี่ยจะเด่น เราก็จะต้องให้ แยกออกไปอย่างนี้เลยค่ะ ตัดออกอย่างนี้เลยนะคะ เส้นตรงนี้ไม่แยกแล้วนะคะ เปลี่ยนนะคะ เพราะว่า เราเปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะคะ อย่างนี้ ตรงนี้ลืมอธิบาย จากจุดนี้นะคะ วัดมานิ้วกระเบียดเนี่ย แล้วเราแต่งโค้งคอเนี่ยเพื่อหาจุดที่เราจะแยกคอออกไปใช่ไหมคะ ทีนี้ คอตรงนี้ค่ะ ทำมุมเฉียงขึ้นไปนะคะ นำชิ้นหลังมาทาบ ชิ้นหลังที่เราทำไว้แล้วนะคะ มาทาบคอ นะคะ คว่ำกระดาษลงไปนะคะ ให้จุดตรงนี้ค่ะ จุดตัดคอเนี่ยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตั้งไม่เท่ากัน จุดอยู่ตรงนี้นะคะ ให้จุดตัดคอตรงกัน โดยประมาณนะคะ ให้ความสูงเนี่ยเท่ากันเขาสูงนิ้วครึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะโค้งมาอย่างนี้ เส้นเดิมที่เราขีดเราก็ลบออกไปค่ะ นำชิ้นหลังมาทาบนะคะ แล้วเราก็วาดโค้งตรงนี้ ก็ได้แบบนี้นะคะ ทีนี้อ่ะตัดได้ละ ตรงนี้นะ พอถึงจุดโค้งตรงนี้ค่ะ หักออกไปเลย หักตรงนะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยหักตรงเลยค่ะ แล้วเราก็ เสริมกระดาษตรงนี้นะคะ จะมากจะน้อยเนี่ยอยู่ที่เราจะดีไซน์เดี๋ยวว่าจะให้เขาตั้งเยอะตั้งน้อยนะคะ พี่หงเพราะว่าอันนี้เราทำสองที ดังนั้น ไม่ต้องถึง ไม่ต้องถึงสามขีดหรอกค่ะแค่สอง สองขีด สองขีดก็พอ ไม่งั้นเดี๋ยวตั้งเกินไปนะคะ ตั้งเกินไปก็จะไม่สวย ตรงนี้ตัดออกซะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าเราลองแปะกระดาษก่อนนะคะว่า ตั้งสวยไหมถ้าตั้งน้อยไปเราก็เสริมกระดาษเข้าไปอีกทีก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ที่เมื่อกี้เรานำชิ้นหลังมาเทียบนะคะมาทาบอะค่ะเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ เราจะได้เห็นรูปแบบชัดๆนะคะ อันเนี้ยสองอันเนี้ยพร้อมที่จะต่อกันละ อ่าเส้นคัดทรงตัดออกซะจะได้ไม่งง ตรงนี้เว้าซะหน่อยหนึ่งเขาจะได้มีเอว อย่างนี้นะคะทีนี้เนี่ยพอตรงเนี้ย เขายังไม่ตั้งไง พอเขาเนี่ยเขาอย่างเงี้ยเขายังเขายังรั้งๆอยู่ใช่ไหมคะเราก็จะต้องเสริมตรงเนี้ยเพื่อให้เขาตั้งนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะทีนี้เราก็แยกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะต้องต่อกันนะคะ แต่ว่าเวลาต่อเนี่ยทำให้ดูแล้วเหมือนไม่ได้ต่อนะดังนั้นใช้ผ้าลายเดียวกันไม่ต้องไปเล่นตัดลายนะคะ จะได้ดูดูแล้วไม่เหมือนต่อเหมือนเป็นผ้าชิ้นเดียวกัน ตรงนี้ก็ ลากขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ แค่ ไม่ต้องถึงสองขีดนะคะตรงนี้ค่ะ อ่ะทีนี้เรานำแต่ละชิ้นมาต่อกันสิ ตรงนี้เวลาเย็บต่อกัน ต่อกันแล้วตรงนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาเขาต่อกัน เวลาเป็นผ้า แต่ตรงเนี้ย คอเนี่ยเราจะต้อง ใช้กาว ถ้ากาวเยลซี่ก็ต้องลงสองแผ่นนะคะ เฉพาะช่วงคอ ตรงเนี้ย ตัวเนี่ยเราปูกาวปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ตรงคอเนี่ยค่ะ เราต้องนำกาว ตัดมาแปะ เสริมเพื่อให้เขาแข็งขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ถึง ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เคมีนะคะ จะแข็งเกินไป ใช้กาวเยซี่สองชั้นก็พอค่ะ ปูชั้นแรกแล้วก็ปูอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยพออย่างนี้แล้วเห็นไหมเขาจะเริ่มตั้งละ เพราะว่า เราปูไปชั้นหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เสริมอีกชั้นหนึ่ง ก็ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้กาวผ้าป่าน กาวผ้าค่ะ จะเป็นเนื้อปาด อีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ คอก็จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตัดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปตัดนะ เดี๋ยวเวลากลิ้ง เวลาเราวางผ้าเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้สันทบตรงนี้นะคะ ตัดแต่โค้งข้างบนเนี่ยค่ะ ตัดโค้งตรงนี้นะคะ ตรงนี้พี่หงไม่ให้ตัดใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เขามีความโค้ง เราก็ว่า วาดโค้งลงไปงี้ค่ะ ที่ไม่ให้ตัดเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปวางผ้าเนี่ย เราจะ ไม่รู้เกณฑ์ไง ก็จะได้คอแบบนี้นะคะ เราจำเป็นต้องใช้ตรงเนี้ย วางสันทบนะคะ ไม่งั้นคออ้านะคะ เราก็จะได้คอ คอหน้าตั้งละ ทีนี้ชิ้นนี้พี่หงจะมากุ้นใช่ไหม ดังนั้น ดังนั้นเราต้องเวลาเย็บนะคะ นำชิ้นที่หนึ่ง กับชิ้นที่สองเนี่ย ต่อกันก่อนนะคะ ทำเครื่องหมายเอาไว้ว่าสองอันนี้ต่อกันนะคะ แล้วอันนี้คือชิ้นที่สามใช่ไหม เราก็จะมากุ้น พอเย็บอันนี้สองอันนี้ติดกันแล้วนะคะ ตรงนี้เราแยกออกใช่ไหม เวลาเราเราเราเย็บนะคะ เราก็กุ้นเส้นนี้ กุ้นเส้นนี้ ไม่ได้กุ้นฝั่งนี้นะคะ กุ้นฝั่งนี้ ตัวนี้จะไม่ได้ใส่กุ้นเชือกจะเป็นการกุ้น กุ้นแบนนะคะ เดี๋ยวไว้ตามดูคลิปนะคะ กุ้นแบนประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ นี่เราก็ตัดออกมาพร้อมที่จะไปวาง ไปวางผ้า แล้วก็อย่าลืมเช็ควงแขนนะคะ อันนี้คือการทำคอปีน นะคะ อันนี้ต้องไปฝึกทำกับกระดาษนะหาเศษกระดาษนะคะแต่ทำแต่ช่วงคอเนี่ยทำไปเรื่อยๆทำแล้วก็ไปขึ้นหุ่นทำแล้วก็ไปขึ้นหุ่นทำหลายๆชิ้นดูว่าการกะระยะของเราเนี่ยแม่นยำขนาดไหนได้สัดส่วนขนาดไหนนะคะเป็นการฝึกเป็นการเทสตัวเองนะคะอย่าเพิ่งไปลงของจริง ลงกับกระดาษแล้วก็ถ้าจะลงผ้า ก็ขอให้เป็นผ้าเนื้อเนื้ออยู่ตัวก่อนอย่างพวกผ้าดิบเนี้ย ผ้าดิบ เราจะได้ เอ่อเราจะได้รู้ว่าทรงของเขาเนี่ยเวลาแข็งแล้วเนี่ยคอเขาตั้งขนาดไหนอย่าเพิ่งไปลงกับผ้าเนื้อนิ่มอย่าเพิ่งไปลงกับผ้าเนื้อใหม่นะคะ คอปีนอย่างเงี้ย พี่ของคอให้ลงกับเศษผ้าก่อนแล้วก็ทำแค่เฉพาะช่วงคอแขนอะไรนี้ไม่ต้องไปทำอะค่ะทำแค่คอให้รู้ว่าเป็นยังไงก่อนนะคะ ศึกษาเขาให้รู้ก่อนว่า เราต่อขนาดนี้แล้วเวลาไปขึ้นหุ่นเนี่ยคอสวยไหมแล้วเราค่อยพอเรามั่นใจแล้ว เราค่อยลงของจริงนะคะดังนั้นเราต้องทำหลายๆรอบนะคะ